วิ่งไปทางไหนใครก็อุ้มใครก็รักใครก็ชอบนะหรือว่าตอนเด็กนี่สบายอาจจะได้รับมรดกจากพ่อจากปู่จากย่าตายายมามาอะไรนะมามาให้เรามีทั้งบ้านมีที่ดินที่นามีทั้งเงินมีทั้งทองเก็บให้เราหรือว่าตอนเป็นเด็กนี่สบายนะเราดูหน้าหน้าของคุณหัวหน้าเนี่ยน่าจะตอนเป็นเด็กนี่สบายสบายแต่พอตอนเด็กสบายภาษิตเลยว่าถ้าสบายตอนเด็ก จะลำบากตอนไหน ตอนแก่ถ้าลำบากตอนเด็กจะสบายตอนแก่แต่ของคุณหน้านี่ตอนนี้ตอนเด็กนี่สบายสบายเป็นลูกคุณหนูเลยแต่ตอนนี้เป็นลูกของพระเลย <laughs> อาศัยพระนี่แหละบางทีเนี่ยบางทีสบายเกินไปตอนเด็กไม่ได้นะต้องทนลำบากนะฮะ
แต่ แต่ถ้าไม่มีสี่กับแปดเนี่ยได้เลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูได้รับมรดกจากพ่อแม่เยอะ
เหรอไม่มีสี่กับแปด
แต่ไม่มีไม่ไม่มีสี่ไม่มีแปด
สี่ก็ไม่มีแปดก็มีไม่มีอ่ะอ๋อถ้าไม่มีสี่แปดนี่น่าจะเป็นอ่า
ศีลชอบธรรม
อ่า คล้ายๆว่าอะไรนะอะไรเรียกสุภกรรม
ก็ศีลชอบธรรมมันต้องได้นะ
ใช่
ส่วนก็
อ่าเป็นนั้นบางทีถ้าไม่มีสี่แปดเนี่ยเราต้องมันเราต้องทำเองหรือว่าอะไรเองเนี่ยบางทีหรือว่าเราต้องอันนี้เอง
จนก็บอกไม่อยากรับแล้วอ่ะ
ที่เขา จนไม่อยากรับแล้วแสดงว่าพ่อแม่เขาเหลือไว้ให้เอ่อของเราคุณคุณคุณเติ้ลใช่ไหม คุณเติ้ลใช่ป่ะ เติ้ลคนนี้แล้วของวาสนาใช่ไหม สี่แปด เออไม่มีจริงด้วยนะเนี่ย สี่ไม่มีแปดไม่มีแปดมีที่นี่ไง แปดในช่วงวัยกลางคนในสองหกแปดเนี่ยเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยโอ้โห มรดกตกมาหมดเลยเนี่ยอ่า
น่าน่า
มาลงมาลงที่เราหมดไม่มีแปดได้ยังไง
เออเรื่องจริง
เออ
แล้วเงินทองที่เขาฝากธนาคารนะพ่อแม่หามาได้เนี่ย
อืม
อ่าเขาไม่ได้ใช้ใช้ไม่ทันนะเขาไปซะก่อนแล้วหรือว่าไงเนี่ยมาให้เราหมดเลยเราไม่ต้องทำอะไร
อืม อืม
เออนี่เลขแปดอันนี้ดูนะตอน
มีคนเดียว
ตอนตอนเนี้ย
คือก็มี
ใช่สงสัยเราดูแลท่านดีดีท่านเลยไม่ยกให้ใครแล้วเอาให้ลูกคนนี้แหละดูแลเราสังเกตนะพ่อแม่เนี่ยจนถึงว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยถ้าท่านมีเงินมีทองเนี่ยท่านก็จะให้เวลาให้ท่านให้ดูคนเลยใช่ไหมคนไหนดูแลกูตอนแก่นี่กูจะให้คนไหน ให้ให้ไปแล้วมันไม่ดูแลไม่เอา บางทีเขาเรียกคนแก่คนเฒ่าเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาบอกเลยเมื่อพวกเรายังอยู่เนี่ยเรายังไม่ตายอย่าเพิ่งไปแบ่งสมบัติให้ลูก จะไปขายที่นาขายแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งสมบัติพอแบ่งสมบัติปั๊บไม่มีเงินไม่มีอะไรปั๊บแบบอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย แล้วมาเอาขี้ไก่เอาไป นี่ แล้วเบ้ จัดการ แล้วเบ้ จัดการ มันไม่เฝ้าไว้จัดการไก่เร็ว นอนนอนนอนเฉยเลย เอาถึงไหนละไก่มาทำลายสมาธิเราแล้ว แปดสี่สี่แปดเนี่ยแต่แต่แต่ส่วนมากในที่ดูเนี่ย สี่แปดนี่จะเป็นมีเงินมีทองสี่นี่หมายถึงอะไรนะหรือว่ามีที่ดิน มีที่นาแปดนี่หมายถึงอะไรมีเงินทองอสังหาริมทรัพย์มีเงินทองอะไร แสดงว่ามีบุญเยอะส่วนของคุณคุณติ่งนี่น่าจะที่ดินมีเยอะที่นามีเยอะโน่นอยู่บนดอยในมทสามโฉนดอะไรโอ้ยังไม่ได้แบ่ง พี่น้องเยอะเลยนะแต่เงินเนี่ยต้องหาเอง เงินก็หาเองแต่ที่ดินเนี่ยสมอสังหาริมทรัพย์มันเยอะอยู่ โอเคต่อไปหกแปดใครมีบ้างหกแปด มีหกแปดไม่มีหกมีหกไม่มีแปดหกแปดมีไหม มีแต่หกอ่ะไม่มีแปดใครมีหกแปดบ้าง มีฝั่งความคิดใช่ไหมคนมีหกแปดเนี่ยเขาเรียกเป็นเส้นเก็บอารมณ์เก็บความรักเก็บความรู้สึก อ่าเป็นแบบว่ามีอะไรก็เก็บไว้เก็บไว้ หน้าชื่นอกตมอ่ะพวกนี้เป็นหน้าชื่นอกตมนะ เราดูเนี่ยโอ้โหดูสุขภาพเขาเนี่ยเขาแรงเขาแข็งแรงดีนะเขามีความสุขเขาให้คนอื่นเห็นเนี่ยมีแต่รอยยิ้มมีแต่อะไรนะฉันโอเค I am okay เลยแต่ที่ไหนข้างในเนี่ยเน่าหมดละระบมหมดแล้วไม่มีอะไรจะดีแล้วตับก็ไม่ดีไตก็ไม่ดีหัวใจก็ไม่ดีอะไรสมองรกรุงรังหมดเลยนี่แหละคือว่าบางทีสุขภาพเขาแย่มากแต่หน้าตาเขาไม่ให้คนเห็นว่าสุขภาพเราไม่ดีเพราะเราเป็นคนสอนคนให้ดูแลสุขภาพรักสุขภาพแต่ถ้าใครมาสัมภาษณ์เราโอ้ไอ้นี้คนป่วยไม่ป่วยเลยนะเนี่ยเราเห็นไม่ป่วยข้างนอกแต่ข้างในมันไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าจิตใจเราเหมือนว่าเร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 าไม่ได้เสแสร้งเราทำให้แบบว่าให้คนอื่นเห็นเราแล้วมีพลังมีกำลังด้วย หกแปดเรียกว่าเก็บอารมณ์ พวกเนี้ยจะน้ำตาจะไม่ค่อยไหลเลยไม่ค่อยใครเห็นน้ำตาเลยพ่อแม่จะเห็นน้ำตานะพ่อแม่ถามลูกสบายดีไหมลูกโอเคไหมโอเคอ่าสามีโอเคโอเคที่ไหนได้โอ้ยเวลาอาบน้ำนะโอ้ยอะไรก็กูกูตอนนี้ก็กูอะไรก็กูหมดแล้วร้องไห้อาบน้ำก็ร้องไห้เหนื่อยใจเลขหกแปดจะเป็นอย่างนี้เก็บกดอาตมาเวลาดูรหัสชีวิตอาตมาเจอหกแปดเนี่ยอาตมาแทบน้ำตาจะไหลกับเขาด้วยเพราะพอพูดปุ๊บเนี่ยเขาจะน้ำตาคลอเบ้าบางคนไหลออกมาเฮ้ยเฮ้ยไม่พูดเลยนะเขามันโดนใจเขานะว่าเขาทำอะไรไปปุ๊บเนี่ยบางทีเขาไม่เขาก็ไม่ไม่ค่อยพูดอะไรออกมาไม่อะไรเขาเอ๊ะอาตมารู้ได้ไงอ๋อเนี่ยมันเก็บกดเก็บไว้ข้างในพวกนี้โดนเป่าลาเป้มานะ จบเลยนะ โอ้โหน้ำตาอะไรมันออกมาเลยบางทีน้ำตาเราเนี่ยที่ไหลออกมามีสองอย่างนะถ้าน้ำตาที่ไหลจากการเรานั่งสมาธิทำภาวนาปิติสุขโอ้ร้องไห้อาตมาเคยเมื่อก่อนนะไปอินเดียไปนั่งสมาธิที่ กุสินารานะที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานนะไปนั่งปุ๊บไม่รู้ว่านั่งไปโอ้โหหลายชั่วโมงกันนั่งโอ้น้ำตามันไหลมาเนี่ยโอ้โหแห้งแล้วไหลไม่รู้มันไหลมาจากไหนโอ้เนี่ยมันมีปิติมันมีสุขเราโอ้เสียดายนะที่เรา ได้มาอยู่ในร่มกาสาวพัสเรามาเป็นพระเป็นเณรเป็นอะไรเนี่ยเรามาแล้วโอ้เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเนี่ยดีมากแต่เราเสียใจที่ว่าเราทำไมไม่สองพันปีที่แล้วเราไม่เกิดเนี่ยเราทำไมมาเกิดตอนนี้โอ้โหนี่คือว่าร้องไห้เลยว่ามีน้ำตาเลยปิติก็ว่าถ้าน้ำถ้ามันปิติถ้ามันอะไรน้ำตาเนี่ยมันเพราะว่าน้ำตามันจะหวานแต่ถ้ามันเศร้ามันทุกข์มันโศกมันอะไรปั๊บน้ำตามันจะขมไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้ลองไปชิมดูก็แล้วกันน้ำตา
มันเค็มหมดนั่นแหละพระอาจารย์
ฮะ
มันเค็มหมดนั่นแหละ
ฮะ
มันเค็ม
มันเค็มเหรอจริงเหรอได้ชิมหรือเปล่าใครที่ร้องไห้
เศร้า เศร้าหรือเสียใจ เศร้าหรือดีใจก็เค็ม
อ่าแต่มันการร้องไห้เนี่ยที่จริงถ้า พวกหมอจิต อันนี้เขาบ้างมันเป็นการดีนะเป็นการระบายออกที่ว่าไอ้สิ่งของไม่ดีนะเหมือนกันการระบายออกนะมันมันเครียดๆบางทีมันเก็บกดไว้ข้างในนะมันไม่ใช่ไม่ดีนะ ร้องไห้ได้นะบางทีบางทีเราไปดูไปถอดรหัสให้เขาให้อะไรปุ๊บให้เขาร้องเยอะๆอัดเข้าไปให้เหมือนกับพอเขาได้ร้องไห้ปุ๊บโอ้โหสิบปีเขาไม่เคยร้องไห้เลยวันนั้นน้ำตาออกมาหมดเลยร้องไห้มาโอ้โห เหมือนกับปลดทุกข์ปลดออกได้ทั้งหมดเลย โอเคต่อไป อ่า สองเอาสองสี่ใครมีสองสี่บ้าง สองสี่ใกล้จบแล้ว สองสี่ อ่าสองสี่มีเส้นปลาไหล เส้นเจ้าเล่ห์ อ่าเส้นคือว่าเส้นเจ้าเล่ห์เส้นปลาไหลเส้นแบบว่าอ่าฉลาดฉลาดแบบแกมโกงนิดหน่อยคือว่าทางน้ำไปไม่ได้ฉันก็ไปทางบกทางบกไม่ได้ไปทางอากาศทางอากาศไม่ได้ดำดินไปเลยมันจะหาวิธีรอดเหมือนกับเสมีเนี่ยคนไทยโอ้มีเงินเยอะล้อมกำแพงคุณล้อมก็ปิดกำแพงได้แต่ฉันก็เจาะมุดรูดินเลยไปโผล่อีกที่นึง มันคือว่าอ่ามันก็หาวิธี เอาออกจนได้คนมีสองสี่เนี่ยเจอปัญหาโควิดก็เอาตัวรอดได้เจอปัญหาสงครามโลกขึ้นมาแล้วก็เอาตัวรอดได้หรือว่าไม่ต้องกลัวหนีก่อนสมมติเราพวกสองสี่เนี่ยถ้าไปเล่นวงการพนันเถื่อนเล่นอะไรปุ๊บนั่งนั่งเล่นไปปุ๊บมีคนเอ่อตำรวจมาพวกนี้จะหายตัวแวบไปไอ้พวกนั้นก็เลยโดนจับไปก่อนแล้วเนี่ยเล่นสองสี่เนี่ยเอารู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่พวกที่ไม่มีสองสี่เป็นไงบ้าง พวกนี้อ่ะ แฟนทิ้งอยากฆ่าตัวตายแล้วเราจะไปอยู่กับใครเนี่ยจะมาอยู่กับพระหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ตอนนี้ข่าวพระก็เยอะเนี่ย โดนทิ้งโดนอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็แปลว่าตอมใจตายคนโอ้บางทีมันมันกับทางตันละมันคิดไปไม่ออกแล้ว เป็นไหมบางทีคนสองสี่ชอบชอบคิดอะไรคิดสั้น บางทีมันเหมือนกับทางตันหมดหนทางไป โอเคสองสี่ ต่อไปเลขสุดท้าย เอ่อเลขอะไรนะสองหกอ่า แต่ก่อนนี้โอ้โหเลขนี้เปรียบเทียบได้ดีมากถ้ามีทั้งสองทั้งหกอ่ามีแค่สองคู่นะสองหกมีทั้งสองตัวก็คือว่าเส้นความยุติธรรมอ่าเส้นความยุติธรรมเส้นความยุติธรรมนี่นะคนที่มีทั้งสองตัวเนี่ยสองกับหกแล้วคนอ่าคนเนี้ยอ่าไม่ชอบคนรับเอางานไม่ชอบคนมาเอาเปรียบและไม่ชอบเอาเปรียบใคร เป็นคนที่ว่าอะไรนะเป็นคนที่ว่าเห็นคนอื่นถูกรังแกไม่ได้อันนี้จะต้องเป็นกรรมการ เป็นเป็นกรรมการตัดสินเฮ้ยคุณทำไมตีผู้หญิงคุณทำไมตีเด็กคุณเป็นผู้ชายตีเด็กไม่ได้นะไปแยกเลย คนมีสองหกแต่เอามาดูถ้ามีสองไม่มีหกเกี่ยวกับด้านความคิด ของปกติมีสองไม่มีหก มีสองไม่มีหกจะเป็นไงโอ้โหคนเนี่ยเอาเปรียบง่ายถูกคนเอาเปรียบตลอดพี่ก็เอาเปรียบน้องก็เอาเปรียบคนนั้นก็เอาเปรียบ อะไรอะไรก็เรียกเป็นติ่งทำไมชื่อติ่งเนี่ยมันอะไรนะมันดังยังไงติ่งไปถึงก็ไปติ่งอะไรน้ำจางก็ติ่งไปซื้ออาหารก็ติ่งซื้อนั่นก็ติ่งอะไรติ่งเป็นติ่งนี่ก็ว่าทำไมทีเราถูกเอาเปรียบบ่อยๆเป็นไหมไม่เป็นไหมตั้งแต่เด็กเราเอาละไม่ว่าพี่น้องเราเอาเอาตอนนี้เริ่มเราเราก็หนีไปทำงานหรอกทำไมต้องให้เราด้วยโดยพ่อแม่เลขสองเนี่ยมันเหมือนกับทั้งชีวิตแต่ถูกคนเอาเปรียบบ่อย แต่ถ้าเรามาดูกลับมาดูอีกทีมีหกมีแปดมีใช่มีหกหกหรือมีสองอันนี้ความคิดนะ มีหกและมีสองเนี่ยไม่เป็นไรหรอกพี่เขาทำงานเอาเงินให้เราดูแลพ่อแม่เราก็ ดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด เราก็เสียสละเลยเฮ้พ่อแม่อยากจะกินอะไรไม่มีตังอะไรเราก็ซื้อมาให้อะไรเลยว่า อะไรนะเลขหกเนี่ยจะคิดถึงคนอื่นมากกว่า คิดถึงมากคนอื่นให้คนอื่นมากกว่าแล้วตัวเองเนี่ย ไม่อิ่วตัวเองไม่อิ่มไม่อะไรก็ไม่เป็นไรเห็นหมาเห็นแมวเราก็สงสารหมาไม่ได้กินข้าวเราก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันแต่ให้มันกินกันเราค่อยกินทีหลัง คนเลขหกเนี่ยก็ว่าเป็นคนว่าเป็น ไม่รักตัวเองเท่าไหร่หรือว่าให้คนอื่นไปถึงเปล่าตัวเองค่อยตามทีหลัง แต่เลขสองนี่ไม่สนใจหรอกฉันอิ่มท้องกันแล้วคุณจะกินอิ่มไม่อิ่มช่างมันฉันเอาท้องนำหน้าอันนี้จะเห็นแก่ตัวหน่อยเลขสอง เป็นไหมเป็นไหมบางทีอันนี้ของเรานี่ความคิดความคิดจะมีแต่ให้ให้คนอื่นก่อนแต่การกระทำเนี่ยเรามีเรารู้สึกว่าเราจะเป็นคนถูกเอาเปรียบเยอะ เข้าใจนะเอาต่อไป เดี๋ยวมาดูเส้นสองนิสัยเพราะว่าเวลา ยี่สิบนาทีเส้นสองนิสัยนี่จะเป็นแบบไหน อันนี้มี เส้นสองนิสัยคือเส้นอะไรเส้นที่ตรงกลางมันหายไป อย่างกับของเนี่ย สองห้าแปดไม่มี บางทีก็มีอะไรนะเส้นสี่ห้าหกไม่มีบางคนก็สามห้าเจ็ดไม่มีหรือว่าหนึ่งห้าเก้าไม่มี ที่มันขาดหายไปอันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน อ่า แต่ว่า อันนี้เป็นกายกาย อันนี้เป็นจิตวิญญาณ ใจกับจิตใจกับวิญญาณมันไม่สามารถคอนเนคกันอันนี้ก็เหมือนกันสมมติว่านะ มันมันขาดเลยคือว่าคนใครมีเส้นคือเส้นที่หายไปเนี่ยบางครั้งถ้าเหมือนกับอะไรนะ ลายมือเราเคยเห็นลายมือไหมลายมือตัดมีลายมือตัดมั้ยยกมือมาดูที่ลายมือตัด ที่ลายมือตัดนี่มันเป็นเส้นแบบนี้นะเส้นที่ว่าจากหัวไป ทะลุอย่างนี้เลยอะ มีไหมใครมี นะ คนลายมือตัดเนี่ยเขาว่าให้ไปทำอาชีพอะไร อาชีพนะ ตบคนนะทำอาชีพตบคน ตบคนเนี่ยแป๊บเดียวฟันร่วงกระเด็นเลยนะฟันปลอมฟันร่วงกระเด็นว่า เขาว่าไปเป็นอะไรนักฆ่าที่ปอจริงจังเว้ยเอาหัวหมามาหัวเสือมาอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเวลาตัดคอคนเนี่ยแบบไม่ต้องกลัวหรอกไอ้พวกนี้นะคือว่าตัดคอคนเนี่ยไม่มันไม่เหลือหรอกปกติเขาว่าตัดคอเลยให้ขาดไม่มีเหลือเนี่ยถ้าคนไม่มีเส้นนี้ตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดพวกนี้จะเป็นคนที่เหี้ยม ไร้เส้นก็จะเป็นคนที่ว่าไร้น้ำใจ ตัดคอนี่ปุ๊บไม่ให้เหลือเลยขาดเลยเอาแบบว่ากระเด็นเลยเลือดกระเด็นเลยตัดปุ๊บเลยเป็นคนที่เฉียบขาดเราไปดูทำอะไรตัดสินใจว่าพวกนี้จะเป็นนักมวยบ้าง นักที่ว่านักเผด็จการที่แบบว่า เฉียบขาดอะไม่ลังเลไม่อะไรแต่ถ้าไม่มีเส้นนี้ก็จะลังเลตัดจะขาดไม่ตัดแต่พวกนี้ถ้าสมมติมีความรักมันมันไม่เคยตัดขาดเหมือนกันอย่างเราว่านะถ้าพวกที่ไม่มีเส้นสองห้าแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดอะไรนะสามห้าเจ็ดหนึ่งห้าเก้า พวกนี้จะเป็นไงพวกนี้ก็เหมือนกันทำเวลาไม่พอ ทุกคนเนี่ยเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่คนที่เนี่ยคนที่มีเส้นเนี่ยเป็นติ่งเนี่ย เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พอทำไมถึงไม่พอชอบทำอะไรเวลาเดียวสองอย่างพร้อมกัน เข้าใจความหมายไหม อาบน้ำไปด้วยอะไรนะ แปรงฟันไปด้วยหรือว่า ขับรถไปด้วยคุยงานไปด้วยเลยมันจะทำเวลางานเวลามันไม่พอใช้อ่ะเหมือนกับชอบทำอะไรเวลาในสองอย่างพร้อมๆกัน เป็นไหมเป็นไหม มีไหมใครที่มีไม่มีเส้นจะเป็นจะเป็นอย่างนี้แล้วก็พวกนี้สามารถแยกแยกจิตได้ ตัวนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ใจอยู่กับบ้านวันนี้ขอกินข้าวเลยใจนั่นไปเพื่อไปคิดถึงอยู่ที่บ้านไปอยู่ที่บ้านใจมาอยู่โรงเรียนนี่ จิตกับใจกายอ่ะมันไม่อยู่มันไม่มันไม่ค่อยอยู่กันมันจะไหลออกไปเรื่อยๆมันจะชอบ วิ่งหนีวิ่งเที่ยว โอเคแล้วจะมีเส้นหนึ่งเราจะต้องเจอ เส้นอันนี้ไม่รู้จะนิสัยสี่นิสัย สีนิสัยนี่มันจะมีแบบนี้เลย ให้อาจารย์ดูไม่ถูกเลยเขาไม่มีสักเส้นเลยอ่ะ ไปไม่ได้เลยอ่ะ จะดึงไปทางนี้ก็ไม่ได้ดึงไปนี้ก็ไม่มีสักเส้นเลย เวลาเราไปดูจะมาก็ตกใจนะตอนเรียนนี่ไม่มีเคสแต่พอไปดูคนเดินเดินเอ้ามันไม่มีเลยสี่ไม่มีแปดไม่มีสองไม่มีหกไม่มีแต่เจ็ดมีแต่มีเจ็ดเจ็ดสี่มีสามมีเก้าสามดึงเส้นไม่ได้ พวกนี้เป็นกี่นิสัยแล้ว เมื่อกี้นี่เส้นสองนิสัยนะที่มันผ่าครึ่งหนึ่งเส้นสองนิสัย แต่อันนี้คือว่าไม่ใช่ว่าสองนิสัยมีสี่นิสัยสี่อารมณ์สี่เวอร์ชัน วันเดียวกันอารมณ์เนี่ยอีกตอนเช้าเนี่ยยังหัวเราะอยู่พอตอนบ่ายตอนเที่ยงทำไมเศร้าๆตอนบ่ายร้องไห้เดี๋ยวผีมีผีเข้าผีออกโอ้โหถ้าเราเจอคนอย่างนี้นะปวดหัวเลยชั่วโมงข้างหน้าเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวอะไรแต่ชั่วโมงต่อไปมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นอารมณ์มันแปรปรวนง่ายเหมือนอากาศ ในวันเดียวสี่ฤดูเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มครึ้มเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรสี่ฤดูอยู่ในท้องวันเดียว มันจะเป็นเราต้องไปเจอคนนี้คนนี้จะคบยากหน่อยแล้วก็เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาจะคิดกับเรายังไงก็สามารถที่เปลี่ยนแปลงได้ไวมากเราตามเขาไม่ทัน อ่าแต่มาเคยเจอเหมือนกันนะคนแบบนี้ที่ที่สิงคโปร์แต่ตอนใหม่ๆก็ดีแต่เราก็มันไม่นิ่งจิตมันไม่นิ่งใจมันห่างมันไม่มีเชื่อมโยง อ่าโอเค เส้นสิบสองเส้นอ่ะอันนี้เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อไปทานข้าวแล้วเหลือเวลาสิบห้านาที เดี๋ยว